สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ก็ มาอัปเดตลูกเป็ดลูกไก่ครับผม อยู่ฟาร์มบ่ได้อัปเดตโดน ลูกเป็ดที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็นเป็ดอีเหลียงนะครับ ตัวสีขาวๆนะครับผม ปากสีเหลืองๆนะครับ ส่วนตัวสีดำลายๆนี่ก็เป็นเป็ดกากีแคมเบลนะครับ เราก็ฟักเองคือกัน
คือไก่เตนว่ะ
ก็ ซื้อไข่เชื้อมาครับผม ก็เวลานี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแลงนะครับผม ก็เป็นเวลาอาหารเย็นนะครับ ก็ พวกเราอยู่ฟาร์มนี่ก็สิให้อาหารแบบลดต้นทุนนะครับผม ก็คือสิเป็นหญ้าปั่นนะครับ เป็นหญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม ปั่น แล้วก็มาผสมกับ รำนะครับ กับหัวอาหารนะครับผม ซึ่งการเลี้ยงแบบนี้ก็ช่วยให้ ประหยัดต้นทุน เรื่องอาหารได้หลายเลยนะครับผม ก็ ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ ถือว่า ประหยัดต้นทุนได้หลายอยู่ครับ แล้วก็ เป็ดไก่ก็อ้วนครับผม
แม่นี่ฟักไปด้วย ฟักแล้วบ่
ครับนี่ก็เป็นลูกไก่บ้านนะครับ รุ่นนี้ก็อายุประมาณ 2 เดือนครับ อีกเดือนหน้าก็สิได้ จับขายแล้ว ก็ เป็นลูกไก่บ้านที่เราฟักเองครับ เรา ฟักแล้วก็ เลี้ยงขุนขายเป็นไก่เนื้อนะครับผม ครับแล้วส่วนคอกนี้ก็เป็น ลูกไก่อายุประมาณ 1 เดือนครับผม ก็สิแยกแต่ละช่วงอายุนะครับ อันนี้ก็สิเป็นลูกไก่บ้านแล้วก็ มีลูกไก่3สายเลือดนำนะครับก็สิ เลี้ยงนำกันเลยเพราะว่ามันเป็นรุ่น ไล่เลี่ยกันนะครับ ครับสำหรับไก่บ้านก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับผม มีเท่าใดก็ บ่พอนะครับ เลี้ยงบ่ทันนะครับผมใหญ่บ่ทัน ก็อยู่นี่ก็สิมี แม่ค้ามารับฮอดหม้องเลยนะครับอยู่ที่ ฟาร์มนี้ก็อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับผม ก็ แนะนำเกษตรกร ท่านใดที่สนใจอยากเลี้ยงก็ เลี้ยงเลยครับผมเพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับผม ตลาดต้องการมากเลยตอนนี้มีเท่าใดก็บ่พอขายนะครับผม
ไอ้หมูน้อยไก่น้อยหมูน้อยเนาะลงได้ไก่นี่ติ
อืมพวกนี้นะ ครับแล้วกรงนี้ก็เป็นลูกไก่อายุ2สัปดาห์นะครับผม ก็ ต้อง อนุบาล ไว้แบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องกกไฟเขาก่อนนะครับว่า เขายังต้องการความอบอุ่นอยู่นะครับผม ก็สิมีทั้งไก่บ้านไก่ไข่นะครับ อนุบาลรวมกันเลยเพราะว่ากรงมันมีน้อยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ลูกเป็ดครับผม ครับนี่ก็เป็นลูกเป็ดบาบารี่นะครับผมที่ เราฟักเองนะครับ ลูกเป็ดรุ่นนี้อายุประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 3 สัปดาห์นะครับผม สำหรับลูกเป็ดก็ต้องเอามากกไฟคือกันนะครับผม เพราะว่า ลูกเป็ดก็ต้องการความอบอุ่นคือกัน ครับส่วนคอกนี้ก็เป็น ไก่ไข่ สายพันธุ์โรสขาวนะครับผม ตัวสีขาวไข่สีน้ำตาลนะครับ เลี้ยงไว้เบิ่งเล่นครับผม เบิ่งสวยงามนะครับ เลี้ยงไว้เก็บไข่กินเองพร้อมนะครับผม ต่อไปก็เป็น คอกพ่อแม่พันธุ์ไก่บ้านนะครับผม อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ไก่บ้านอ้วนๆเลยนะครับผม กินดีอยู่ดี ถัดมานี่ก็เป็น ไก่ชนหรือหางขาวนะครับผม เลี้ยงไว้เบิ่งสวยงามนะครับผม ถัดมานี่ก็เป็น ไก่ไข่เป็นไก่ไข่โรสแดงนะครับโรสแดงอเมริกา ก็เลี้ยงไว้ เก็บ กินไข่นะครับ เลี้ยงไว้เบิ่งสวยงามก็ได้นะครับผม แล้วผมก็กำลังเพาะและขยายพันธุ์ลูกไก่อยู่นะครับผม ก็สิเอาไว้ เก็บกินไข่นะครับโดยที่เราบ่ต้องไป ซื้อลูกไก่เลยนะครับผมเราเลี้ยง แล้วก็เพาะขยายพันธุ์เองได้นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาแต่เพียงส่ำนี้นะครับผมไว้มีโอกาสก็สิมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับ